พอด พอดเป็นไงบ้าง
เอ้า เอ้าทราย หวัดดี
เป็นไง
นึกว่าจะไม่มาอุดหนุนเพื่อนซะแล้ว
จะไม่มาได้ไงล่ะร้านเพื่อน แค่ช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยได้แวะมาแถวนี้ แล้วเป็นไงบ้างร้านคนเยอะปะ
ก็ เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีมั้ง
อืม
คนก็ไม่ค่อยใช้เงินกัน
ก็เข้าใจแหละ
ว่าแต่แกเมื่อกี้ เห็นออกไปข้างนอก งานเยอะหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแค่ช่วงเนี้ยฉันรับงานเสริมเยอะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาว่าง
งานเสริมที่ว่านี่ ใช่ดูดวงปะ
อืม แกไปรู้มาได้ไง
ต้องให้เราเท้าความอีกแล้วใช่ไหม คือวันก่อนอ่ะไอ้บอมอ่ะมันมาเที่ยวหาเราที่ร้านแล้วมันก็มาพูดถึงพูดไปนู่นไปนี่แล้วก็โยงเข้าไปเรื่องแกแล้วมันก็พูดอวดสรรพคุณสารพัดสารเพแกใหญ่เลย
อ่ะ แล้วมันว่าไง
มันบอกว่าแกดูดวงแม่นมากเลยเว้ยแล้วคือแม่นจนยังไงแม่นจนมันนินทา อยากรู้ไหมมันนินทาอะไร
ว่า
มันบอกว่าแกดูดวงแม่นจนมันอ่ะแห้วแดกแดกซิ่งกว่าแดกหวย
อืม
เรียบร้อยสุดท้ายก็ไปอีกราย
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เพราะส่วนใหญ่อะฉันดูให้แก่คนสนิทไม่ได้ถ้าเกิดคนอื่นฉันก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรให้อ่ะ
แต่ก็ลูกค้าเยอะใช่ปะ
มันก็พอมีแหละเรื่อย
งี้ก็รวยแล้วดิเราได้ข่าวว่าหมอดูสมัยนี้นี่คือดูดวงครั้งหนึ่งเป็นพันๆเลยปะ
ๆใครจะไปกล้าเรียกเยอะขนาดนั้นเอาตรงๆนะแค่ค่าครู100นี่ก็ลำบากแล้ว
งั้นสายช่วยดูดวงให้เราหน่อยดิ
อ๋อ
คือเราก็อยากจะรู้เหมือนกันเว้ยว่าเมื่อไหร่เราจะรวยเหมือนเขาสักทีอะแก
ไอ้พศ แกใจเย็นๆก่อนนะเว้ย
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เราลืมตัว <laughs> เขิน มันก็ไม่เหมือนตอนสมัยเด็กๆแล้วเนาะ
คิดมากไปนะไม่เป็นไร
ขอโทษ เรา ขอโทษว่ะ งั้น เอางี้
อืม
เดี๋ยววันนี้แกอยากกินอะไรแกเลือกเลย เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง แทนค่าดูดวงนะ
แหมแกรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยนะดูดวงให้พวกแกเนี่ยไม่เคยได้ตังค์สักบาท
เลือกอะไรเลือกอะไร
แล้วจะเอาจากไหนมารวยจ๊ะ
เนี่ย ได้ปะ
นี่ ไอ้พจน์ แกจะให้ฉันดูลายมือหรือแกจะทำลายร่างกายฉันจ๊ะ มือจะโดนหน้าอยู่แล้ว แล้วนี่ใครบอกว่าฉันดูลายมือเป็น
อ้าวแกไม่ได้ดูลายมือเหรอ
อืมเปล่า ฉันดูไพ่ยิปซี
อืม อ้าวเหรอ
อืม
โอเค ได้ไม่เป็นไร
มาเอามือมา อืม
เป็นไง
แบบนึงนะ ช่วงนี้เงินฝืดเหรอ
อืม
ขายไม่ค่อยดีอะแก
ใช่ ต้องทำไงอ่ะ
ฉันว่านะ แกเริ่มจากการเปลี่ยนไฟนะ จาก warm light เป็น daylight ก่อน
อืม
ลองไปหาพวกลูกบอลกระจกอะที่เขาแขวนหน้าบ้านอะเอามาแขวนไว้หน้าบ้านตรงนี้
ยังไงวะลูกบอลกระจก
ลูกบอลกระจกอะ ที่เขาแขวนไว้หน้าบ้านอะเคยเห็นไหมคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยเสริมในเรื่องของธาตุไฟตำแหน่งหัวมังกร คือบางบ้าน
อืมหัวมังกร
มันจะช่วยเรื่องการเงิน
โอเค โอเค
นั่นแหละ
เห็นภาพเห็นภาพ
เออเห็นยังนึกออกปะเออไปติดเอามาติดไว้นะ
อ่า โอเค
แล้วบ้านเนี่ยแกหัดทำความสะอาดให้หน้าบ้านอ่ะมันสะอาดเข้าไว้อย่าให้รกแบบนี้
อืม
ห้ามรกเลยแล้วที่สำคัญห้ามชื้น
อืม
นะ แล้วก็ไปหาต้นไม้สักกระถางก็ได้แกเอามาตั้งไว้หน้าบ้านนิดนึงช่วยปรับฮวงจุ้ยเอา
อืม ฮวงจุ้ยโอเค
อ่านั่นแหละช่วยปรับฮวงจุ้ยเอามันจะช่วยในเรื่องของแบบ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆให้
อืม
ไม่ขัดสายอย่างนั้นเออไหนดูขอดูมือหน่อยสิ
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วแกก็ลองปรับเนินอาทิตย์เนินจันทร์ดูนะฉันคิดว่าเดือนสองเดือนอ่ะ แกก็น่าจะมีอะไรดีขึ้นแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมที่แกบอกในอาทิตย์เนินจันทร์
อืมใช่ เดี๋ยวการเงินก็จะคล่องตัวขึ้น
อืม โอเค
อืมลองทำดูนะ
โอเค ขอบใจมากเลยทราย
อืม
เดี๋ยวเราจะลองไปทำตามที่ทรายบอกดู ก็น่าจะวันนี้พรุ่งนี้แหละรีบทำจะได้รีบเฮงสักที
ลองทำดู เออดีดีดี
นะ
เออลองดูนะแกเผื่อจะมีอะไรดีขึ้นนะ
ได้เลยขอบคุณมาก
เออ
ว่าแล้วคุยเพลินแล้ว
อืม
เลือกของยัง
ยังอ่ะ
เลือกเลยเราเลี้ยงเองวันนี้
เกรงใจเนี่ย
เอาไปเลยเพื่อนกันเออไม่เป็นไร
หมดร้านนะ <laughs>
ไป เราเลี้ยงเอง โอ้ อืม
อ้าวพจน์ เฮ้ยจะปิดร้านแล้วเหรอ ทำไมอ่ะขายไม่ดีเหรอ
ขายดีขึ้นสิจ๊ะคุณผู้หญิง มานี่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 มาเมากันหน่อยมาเมากันหน่อยนั่ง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 
แล้วทำไมรีบปิดร้านอ่ะ
นั่ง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 ก่อนใจเย็นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะว่ามา
วาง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 สบายสบาย
อืม
นี่ ที่เห็นว่าเราปิดร้านเร็วอย่างเงี้ยเอาตรงไหม
อ๋อ
ขายหมดแล้ว จริง
เลิ
ใช
ศ
่
ดี
ตั้งแต่เราทำตามที่ทรายแนะนำนะ
อืม
ตั้งแต่ไฟเลย มายันสิงโต มายันพระอาทิตย์
อืม อืม
ไปยันพระจันทร์
อืม
แล้วมายันหน้าบ้านตอนเช้าเนี่ยทำความสะอาดทุกวันเลย มันก็ทำให้เราตื่นเช้าขึ้นด้วยแกแล้วพอเราตื่นเช้าเปิดร้านตอนเช้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าตอนเช้าไง
อืม เลิศ
แทนที่จะเข้าแค่ช่วงบ่ายๆหรือว่าสายๆ
อืมดีดีดีแกดีขึ้นก็ดีแล้วดีใจด้วยนะเว้ย
ก็ต้องขอบคุณทรายด้วยแหละที่ให้คำแนะนำเราดีๆตลอด
อืมไม่เป็นไรหรอกอันที่จริงแล้วอ่ะฉันนะบอกแกไปถ้าเกิดแกไม่ทำอ่ะมันก็เท่านั้นอยู่ดี
อืม
อืมการเปลี่ยนดวงอ่ะแก มันก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมเก่าๆของตัวเองซะก่อนนั่นแหละ
อืมถูก
อย่างเนี้ยดูดิ หน้าบ้านแกสะอาดสะอ้านเลยเป็นไง คนก็อยากจะเข้าร้านถูกไหมล่ะ
สุดยอดไหม
อืมสุดยอดเลยแก
สุดยอดเลยเพื่อนแกนี่โอ้สุดโคตรเก่ง
นั่นน่ะสิ แล้วหลักฮวงจุ้ยอะนะ
อืม
มันก็เหมือนกลอุบายนี่แหละ
อืม อ่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อือหือ
แต่ก็ทำตามที่ทรายบอกทุกอย่างนั่นแหละ
เยี่ยม อืมดีมากดีมาก
มา เดี๋ยววันนี
อะไรของแกวะ
้ หม่อมฉันจะเปิดร้านให้เป็นกรณีพิเศษเองนะครับ
อืม
อยากจะหยิบอะไรอยากจะจับอะไรกินอะไรก็เชิญหยิบได้ตามสบายเลยโอเคไหม
ขนาดนั้นเลย
ใช่แต่
อืม
รอบนี้ขอเป็น เรื่องความรักนะ
ไม่เอาเลยเว้ยถ้าเกิดให้ฉันนะมานั่งดูดวงแกนะฟรีขนาดนี้นะแล้วเมื่อไหร่ฉันจะรวยอ่ะ
น่า
ไม่รู้อ่ะรอบนี้ถ้าเกิดจะดูนะแกต้องจ่ายค่าครูฉัน
ถือว่าช่วยเหลือกันเพื่อนกันเพื่อนกันเป๊กเป๊กกันไง
เป๊กเหี้ยอะไรล่ะไม่เอาไม่ต้องมาอ้อนฉันเลยไม่ต้องมาอ้อนฉันเลย
ก็ถือว่าทบทวนวิชาทบทวนวิชาก่อน
ถ้าเกิดรอบนี้นะไม่จ่ายนะไม่ดูพูดเลย
มามีของให้เลือกเยอะแยะเลยมาเร็วมาเร็วหยิบของหยิบของหยิบของไปไปไปของเยอะแยะจะกินอะไร
โอ๊ย
ไปเลยไปเลยเลือกเลยครับ